จู่ๆชายหนุ่มคนนี้ก็ค้นพบเพื่อนร่วมชั้นคนนี้ดูไร้ประโยชน์มาก คือบุคคลที่มีพลังล้างสมองมากที่สุดในโลก ชายหนุ่มกินฮอทดอกเพียงสองตัวเป็นอาหารกลางวัน การแข่งขันภาคบ่าย เขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้สอบตก นี่คือการทดสอบสมรรถภาพที่สามารถระบุได้ว่าจะอยู่หรือไป เมื่อเทียบกับการช่วยเหลือผู้อื่น แล้วงานของคุณก็มีความสำคัญมากขึ้น สิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างเพื่อนร่วมชั้นที่ได้รับบาดเจ็บ คุณจะหยุดความมุ่งมั่นของกีจุนที่จะได้เกรดดีๆ ได้อย่างไร และเพื่อนร่วมชั้นของเขาถึงกับล้างสมองเขาด้วยซ้ำ เพราะการล้างสมองไม่สามารถผูกมัดคนผิดศีลธรรมได้ แต่ถ้าอีกฝ่ายบอกว่าจะให้เนื้อเกาหลีแก่เขา ดังนั้นสำหรับกีจุนที่มาจากครอบครัวที่ยากจน มันมีการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของมัน ฉันจะพาคุณไป กีจุนเป็นคนโง่ ติดกับเนื้อเกาหลี อุ้มอึนฮยอกที่ได้รับบาดเจ็บอย่างแท้จริง รอจนกระทั่งกีจุนอุ้มอึนฮยอกลงภูเขา เกินเวลาเป้าหมายแล้ว เขาคิดว่าเป็นโชคชะตาของเขาที่จะพลาดโรงเรียนตำรวจ ไกด์นำเที่ยวหญิงที่ไม่คาดคิดเพราะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เธอไม่เพียงแค่ลงโทษนักเรียนที่เห็นแต่ไม่ช่วย เธอยังอนุญาตพิเศษให้ทั้งคู่ได้รับคะแนนอีกด้วย